สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องอยู่ช่องนุพากินแซ่บอีกแล้วครับมื้อนี้มานำเสนอโอ้ของแซ่บอีกแล้วบ่ได้กินโดนแล้ว เดี๋ยวนึกก่อน ทอดกล้วยครับ เฮ็ดเองในบ้านเพิ่นเฮ็ดทอดกล้วยแซ่บๆกันเลยครับผม
กล้วยทอดทอดกล้วย
กล้วยทอดทอดกล้วยเอ้าได้หมดเอ้าเนาะมาทำลายร่างกายกันทีละ มาที่ไหนมากินน้ำกันแล้วแซ่บเลย หวานๆกล้วยกับหวานๆนะครับซิมขึ้นนี่ เห็ดอ่อนๆใหม่ๆห่อนๆสดๆเลย กล้วยเพิ่งสุกไว้ทอดแบบมันดิบๆอ่ะ อันนี้มันสุกแล้วก็เลยทอดแบบสุกๆอ่ะลองกินดูครับ อืม อยากจะบอกว่ากล้วยหวานมากเลยครับ อืม อืมใบใหม่เลยนะ มา เพิ่นเอากล้วยมาให้หวีหนึ่ง ลองทอดแล้วมั้งครับจะกินทอดไม่กินดูหรอกลองทอดมั้ง อืม กรอบดีอยู่
ก็เดี๋ยวมันมีเลย
เอ้า
อืม
อ๋อจับจับ กินหวานคือเสียบไปอยู่ บางคนอาจจะมักกินกากมันครับกากแบบไฟไฟมันน่ะ นำเสนอครับกินครับของว่างอาหารว่าง กินแล้วก็นอนเลย ครับครับโอ้ชอบแซ่บเนอะ อืม โอ้ สุดยอดครับสุดยอดเมื่อกินรวมแซ่บเพื่อเขา กินเห็นแซ่บมันก็แซ่บเพื่อเขาครับ อืม เอา ต้องไปหาเห็ดกินเบิ่งครับ เห็ดว่า มีร้านก็หาซื้อกินครับเอา กล้วยทอดทอดกล้วยกล้วยทอดเอา บ้า สุดยอดอีก ของกินเล่น กินเนื้อบ้าง อืม สุดยอดเลยครับ ลองไปหาเห็ดกินมั้ง หาเสกน้ำมันครับ สุดยอดครับ นี่ครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเด้อ ฝากกดติดตามกันไว้ครับเห็ดคลิปหน้าคลิปรุ่นเห็ดคลิปนี้ลงอีก ติดตามกันนะครับมีนำเสนอกับเมนูกล้วยทอดทอดกล้วยกล้วยทอดโอ้โหงงเอ้า จะมีกล้าเข้ามาสวัสดีครับผม